นี่นะคะ ได้ดอกไม้มาแล้ว ซื้อเองค่ะ แต่ว่าเคยบอกคุณพ่อแล้วว่าไม่ต้องซื้อดอกไม้ให้อีกแล้วนะ เพราะว่าไม่ค่อยแบบว่าอยากได้ดอกไม้เท่าไหร่เดี๋ยวนี้ เปลือง ถ้าเกิดอยากได้จะซื้อเองประมาณนี้ อ้าว someone นี่นะคะ ก็จะไม่ตัดค่ะใส่เลยค่ะ นี่ someone want to get in camera no ยังคันโพมันมี flower อะไรด่ะฮะ Yeah, chalk some chalk อ่า Can't pull mommy อืม Can't pull mommy flower like that yeah get down เสร็จแล้วค่ะ เอาดอกไม้สวยๆมาฝากนะคะ เพิ่งกลับมาถึงบ้านนะคะ ก็ อืม Say hello want to say hello อยากจะมาว่าวันนี้นะคะนั่งอยู่รถไฟฟ้านะคะอ่าวิลเลียมเจอเด็กผู้หญิง อายุไล่เลี่ยกันน้องสองขวบวิลเลียมยี่ยี่สิบเอ็ดเดือน ก็ขวบกำลังจะสองขวบนะคะ อายุไล่เลี่ยกันอาพอแบบจอดรถเข็นใกล้ๆกันอะไรเงี้ยเขาก็มองตากันเฮ้ย มองตากันเสร็จอ่าเขาทั้งสองคนคือแบบว่าดูดตัวจุกดูดอยู่ใช่ไหมคะ เขาทั้งสองคนก็ดึงจุกดูดออกอะไรเงี้ย แล้วก็ส่งยิ้มให้กันแล้วแบบ yeah แล้วคงแบบว่าอยากคุยกันอะไรเงี้ยแต่คุยเขาคุยยังไม่ได้เขาพูดยังไม่ได้ คือเอ็นดูอ่ะเราเห็นพวกเราเห็นเราก็แบบอุ้ยน่ารักอะไรเงี้ย Yeah, say hello. Yeah. Hello. <laughs> Okay, get down. More shot. โอ้ แล้วเขาก็จับมือกันด้วยนะคะ ฮะ ค่ะ William seen the girl. William like that girl. ฮะ It's a car. No? Wait a minute.